อยู่บ้านขามเรียงครับพี่น้องมื้อนี้เป็นงานปิดวิกงานปิดวิกมีตลอดครับพี่น้องขอบคุณครับพี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นไฟอยู่ครับพี่น้อง เขากับปูปูสาดไว้แล้วครับพี่น้องพี่น้องมื้อแลงเจอกันครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยลูกกับว่าได้ สูตรกับฟิต
เจอกันครับพี่น้องประมาณสามทุ่มสามทุ่มไปถึงหกโมงหกโมงเช้าเตยล่าน้ำกันเด้อพี่น้องอีสานนครศรีครับพี่น้อง
เสียดอน
โอ้จะเป็นครับแม่ครับแน่ๆครับพี่น้องอีสานนครศรีโอ้ยคักคักแน่ๆเคียงเสียงกับคัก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 ขนาดครับพี่น้องเจอกันสามทุ่มตรงครับ พวกเมขาเขาเหมาหมอลำครับพี่น้องมาลง ปิดอีกมีตลอดครับฮอดปิดวงเลยครับ มันบ่คือกันเป็นงานฉลองโบสถ์เป็นงานซุมมุมีจั่งซี้โดนโดนมีเที่ยหนึ่งบ่ได้มีซุมื้อ คืองานเจ้าภาพจั่งซี้ อันนี้มีตลอดครับพี่น้อง อันคือคือสารคามนี่เป็นเมืองหมอลำแล้วก็ขอนแก่นเมืองหมอลำคือกันครับเมืองจัดหมอลำแถวอุดรนำภาพภูมิโลกจำครับสวัสดีครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งประมาณสามทุ่มตรงครับพี่น้องเจอกันสามทุ่มตรง